เคยสงสัยไหมครับ เพราะอะไรอเมริกาเนี่ยถึงตั้งชื่อเฮลิคอปเตอร์จู่โจมนะครับรุ่นดังของตัวเองว่า Apache นะครับ อย่างแรกเราต้องมาดูนะครับว่าเฮลิคอปเตอร์ Apache นะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์แบบจู่โจมอเนกประสงค์นั่นเองนะครับ คือมาพร้อมกับอาวุธหนักหลายรูปแบบนะครับทั้งปืนกลนะครับ missile นะครับเรียกได้ว่าสามารถทำลายรถถังนะครับสนับสนุนทหารราบได้เป็นอย่างดีนะครับมีความดุดันน่ากลัวน่าเกรงขามนะครับ ทำให้การตั้งชื่ออาวุธดังกล่าวนะครับ จึงตั้งตามชนเผ่านะครับดั้งเดิมของอเมริกาชื่อว่า Apache นั่นเองนะครับ ชนเผ่า Apache เป็นใครมาฟังกันนะครับชนเผ่า Apache เนี่ยก็เป็นหนึ่งในชนเผ่านะครับที่นะครับอยู่ที่ดินแดนอเมริกามาแต่เดิมนะครับ เป็นชนเผ่าที่มีการรบเก่ง มีความอดทน มีความดุดัน มีความกล้าหาญนะครับ ในหลายสมรภูมินะครับ กองทัพอเมริกาเนี่ยประทับใจนะครับในตัวเผ่า Apache มากๆนะครับ เพราะว่าได้เคยทำการรบกับ Apache มาแล้วนะครับ จะเห็นได้เลยว่าชนเผ่า Apache เนี่ยได้รับการยกย่องจากทหารอเมริกานะครับว่าเป็นคู่ศัตรูที่มีความน่ากลัวมาก ยิ่งไปกว่านั้น Apache เนี่ยยังสู้กับเม็กซิโกนะครับสเปนอีกด้วย